สวัสดีค่ะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็มารีวิวการจะส่งต้นไม้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะทางร้านก็รีแพ็คต้นไม้ลงกล่องนะคะ ส่งขนส่งเคอรี่นะคะสำหรับลูกค้าที่ได้ออเดอร์เอาไว้นะคะ จะส่ง รอบคิวจะส่งไปวันศุกร์นะคะ เราจะส่งทุกวันนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์รับออเดอร์วันพฤหัสก็ส่งวันศุกร์นะคะ รับวันศุกร์ก็ส่งวันเสาร์วันนี้นะคะออเดอร์ของใครบ้างนะคะที่ได้ แจ้งเอาไว้นะคะรอรับเลขพัสดุเป็นช่วงค่ำนะคะ ช่วงค่ำของวันนี้นะคะแอดมินก็จะแจ้งเลขพัสดุให้ลูกค้าทางไลน์ทุกท่านเหมือนเดิมทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์นะคะแคระอินโดไม้สวยมากนะคะ หมอนทองแคระนะคะไซส์ถุงเบอร์ 14 นะคะไซส์ถุงเบอร์ 14 ต้นไม้ของเราสวยสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลย อันนี้เป็นแคระอินโดนะคะ ที่กำลังมัดจะรีแพ็คส่งนะคะ ส่งลงกล่องขนส่งเคอรี่นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดแล้วก็หมอนทองแคระนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดชุดนี้เป็นไซส์ถุงเบอร์ 10 นะคะ ถุงเบอร์ 10 เลย ใบดกๆกิ่งเยอะๆแบบนี้สวยงามเลยนะคะ ถุงเบอร์ 14 นะคะ ชุดนี้นี่เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ปลายยอดนะคะ อันนี้โคนต้นนะถุงเบอร์ 14 ต้นละ 500 บาทนะคะ ไม่มีกระโดงนะคะ จะเป็นแบบกิ่งข้างกิ่งแพนนะคะ กระโดงไม่มีนะคะ ถ้าเป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดหมอนทองแคระกิ่งก็จะอยู่แบบมั่วๆนะคะ มีกิ่งเยอะแต่ไม่มีกระโดงนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระแคระอินโดถุงเบอร์ 14 นะคะ เป็นแบบกิ่งแพนกิ่งข้างกิ่งมั่วๆนะคะ แจ้งทางไลน์ได้เลยลงกล่องนะคะ1กล่องใส่ได้2ต้นนะคะ แต่ชุดนี้นะคะ เป็นถุงเบอร์ 10 นะคะ ถุงเบอร์ 10 อันนี้1กล่องเราใส่ได้4ต้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจ ไซส์ถุงเบอร์ 10 ต้นพันธุ์สมบูรณ์พร้อมปลูกแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ชุดนี้ก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดหมอนทองแคระนะคะ ไซส์ถุงเบอร์ 10 นะคะ ต้นละ 250 บาทนะคะ ทุกสายพันธุ์ถ้าเป็นของ ทุเรียนของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ของเราต้นละ 250 บาท นะคะ1กล่องใส่ได้ถึง4ต้น ค่าส่งกล่องอยู่ที่ 250 บาทต่อ1กล่องนะคะ ส่งหมอกล่องไปรษณีย์1กล่องใส่ได้100ต้นนะคะ วันนี้นะคะของใครบ้างเดี๋ยวแจ้งเลขพัสดุให้เป็นช่วงค่ำนะคะ พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์โอฉีหนามดำกันนิดหนึ่งนะคะ ไซส์ถุงเบอร์ 16 ไม้สวยมากนะคะ ถุงเบอร์ 16 1กล่องใส่ได้1ต้นนะคะ ถุงเบอร์ 16 ไม้แบบโคนต้นโตลำต้นอวบแบบนี้เลยนะคะโอฉีให้ดูใบนะคะ เป็นโอฉีของภาคใต้นะคะ ดูลักษณะใบกิ่งก็จะเป็นกิ่งข้างทั้งหมดนะคะ ต้นไม้แบบนี้เลยนะคะ เป็นกิ่งข้างทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนชุดนี้นะคะ ต้นละ 400 บาทนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์โอชีหนามดำนะคะ 1 กล่องถุงเบอร์ 16 1 กล่องใส่ได้ 1 ต้น ถุงเบอร์ 14 1 กล่องใส่ได้ 2 ต้นนะคะ ถุงเบอร์ 16 นะคะ ต้นละ 500 บาทนะคะ ถุงเบอร์ 14 ต้นละ 400 บาทนะคะ สำหรับชุดนี้ต้นละ 500 บาทนะคะ ถุงเบอร์ 16 ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ถุงเบอร์ 10 นะคะ ต้นละ 300 บาท ต้นละ 500 บาทนะคะ ถ้าเป็นถุงเบอร์ 14 อันนี้ก็เป็นเครอินโดต้นละ 500 บาทนะคะ ไม้อยู่ที่ 1 เมตรกว่าเลย ต้นไม้สวยนะคะ สนใจชุดไหนก็เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ บริการจะส่งทั่วไทยทุกวันนะคะ ส่งแบบแพ็คลงกล่องเคอรี่เหมากล่องไปรษณีย์นะคะ เราก็จะส่งกันอยู่ทุกวันรถกระบะรั้วรถ6ล้อรถ10ล้อ10ล้อพ่วงนะคะ แจ้งกันเหมือนเดิมนะคะ สินค้าทุกอย่างไม่มีบริการเก็บปลายทางโอนเงินก่อนส่งนะคะ ใครที่จะเก็บปลายทางไม่ต้อง add ไลน์เข้ามานะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่เราไม่ขายแบบเก็บปลายทางนะคะ เพื่อการจะส่งรวดเร็วนะคะ ถึงลูกค้าต้นไม้จะได้ไม่เหี่ยวไม่แห้งนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ add ไลน์เข้ามานะคะ สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ